รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ <coughs> ทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่ ยี่สิบ นะครับธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้อาเหมาก็นะครับนะเหมือนเดิมครับคัดบอลนะครับให้อยู่สองคู่นะครับ คู่แรกครับเป็นบอลลาลิกาสเปนนะครับระหว่างนะครับเลบานเต้กับบาเลนเซียนะครับคู่ที่สองครับเป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างรับฟูแล่มกับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับนะ ก่อนจะไปวิเคราะห์นะครับสองคู่นี้นะครับนะไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อน โหต้องจู้จู้นะครับเสียดายครับเมื่อคืนนะครับบอกตรงๆเลยนะครับ <coughs> มาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่แมนซีนะครับ โอ้โหเล่นดีจริงครับนะ เชียร์ไปที่สองลูกนะครับต่อไปที่สองลูกนะครับแมนซีชนะไป สี่ศูนย์ กินเต็มกันไปนะครับมาดูคู่ที่สองครับ ที่เหมาได้พูดไว้นะครับนะใครชอบบอลต่อนะครับ ก็ให้เล่นลิเวอร์พูลนะครับที่ราคานะครับ ครึ่งครบลูกนะครับใครชอบบอลรอง อย่างสเปอร์นะครับ ให้เล่น หนึ่งลูกนะครับนะ ครับแต่หน้า YouTube เนี่ยนะครับนะ อาเหมานะครับได้ให้นะครับลิเวอร์พูลไปนะครับ ที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับนะ ก่อนเตะ นะครับก่อนเตะนะครับเหมาเข้าไปเช็คราคามานะครับราคาไหลลงนะครับนะ ตอนแรกมันหนึ่งลูกนะครับนะมันไหลลงเหลือครึ่งครบลูก นี่เหมาเริ่มแปลกนะครับเพราะ ก่อนหน้านี้นะครับแมนซีชนะไปแล้วเก็บสามแต้มไปแล้วครับเหลือลิเวอร์พูล นะครับอาคู่เชลซีนะครับพอเหมาตัดทิ้งไปแล้วครับนะตัดทิ้งไปนะครับไม่ดูไม่นี่ครับนะ ดูที่หนึ่งกับที่สองนะครับนะ ลิเวอร์พูล ต้องการสามแต้ม โอ้โหแต่พอนะครับต้องการสามแต้มแต่ราคาใกล้เตะนะครับอยู่แค่ครึ่งคุบลูกนะครับโอ้โห อย่างนี้ใครชอบบอลต่อก็หวานเจี๊ยบแต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นมองไปว่า ทำไมมันต่อน้อยจัง นะครับนะ โอ้โหดูรูปเกมนะครับบอกตรงๆเลย สู้สเปอร์ไม่ได้นะครับสเปอร์นี่นะครับนะ โอ้โหสาดบอลนะครับให้ทะลุกองหลังนะครับกองหน้าเขาวิ่ง โอ้โห อาเหมานั่งดูจนจบเกมครับบอกเลยครับว่าสเปอร์น่าชนะด้วยซ้ำนะครับไม่น่าเสมอ นะครับคู่เนี้ยลิเวอร์พูลนะครับเสียเต็มนะครับนะแต่เหมาพูดตรงครับคู่เนี้ยสเปอร์ไม่น่าไม่น่าเสมอน่าจะยิงลิเวอร์พูลประมาณ สี่ห้า ลูก นะครับน่าจะยิงน่าชนะ สี่ห้า ลูกด้วยซ้ำนะครับนะโอ้โหแต่ เล่นไปเล่นมาลิเวอร์พูลได้ชนะมากกว่านะครับนำ สองหนึ่ง นะครับ นำ สองหนึ่ง ได้แป๊บเดียวนะครับ ประตูนะครับวิ่งมาตัดบอลไม่โดนบอล โดนสเปอร์สอยไปครับเสมอ สองสอง แล้วก็แป๊บเดียวก็โดนใบแดงเรียบร้อยครับเสมอไปนะครับคู่นี้ โอ้โหลิเวอร์พูลนี่นะครับ เสียโดนนะครับ นะครับนะกองหน้ากองหลังยิงสาดผ่านกองหลังไปนะครับโอ้โหวิ่งกองหน้าสเปอร์วิ่งอย่างเดียวนะครับอือ ไปครับจบนะครับเมื่อคืนนะครับเสียดายนะครับนะแต่ นะครับแต่ บอล วี พี ของอาเหมานะครับเมื่อคืนยกนะครับอ่ะยกกันไปนะครับยกกันไปแต่สเต็ปสี่เสียดายตัวเดียวจริงๆนะครับเสียดายตัวเดียวครับคืออะไร เรอัลมาดริดนะครับต่อสองลูก โอ้โหทำได้แค่เสมอนะครับโอ้โหเสียดายครับสเต็ปสี่ นะครับเข้าเต็มสามนะครับแล้วก็ตายหนึ่งนะครับนะโอเคครับไม่เป็นไรครับนะ แต่ วี พี แล้วก็ยังไม่เสียนะครับนะนะครับกินมาตลอดเมื่อคืนก็ยกกันไปนะครับนะ อ่ะมาดูคู่แรกครับ มาดูครับเลวาเต้นะครับกับบาเลเซียนะครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับนะก็จะเป็นทางบาเลเซียนะครับชนะไปสองเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของเลบานเต้นะครับนะ ห้านัดล่าสุดนะครับชนะหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ ดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับ เกมในบ้านนะครับบอกตรงครับ ในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอไปถึงสี่เกมนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของบาเลเซียครับ บาเลเซียนะผลงานก็ดีนะครับห้านัดล่าสุดชนะไปสามนะครับเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับบาเลเซียนะครับนะ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ ห้านัดล่าสุดของบาเลเซียครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับ ดูตารางคะแนนครับโอ้โหนะครับ เลบันเต้ครับอยู่อันดับแปดครับแข่งสิบเจ็ดนัดก็ชนะหกเสมอเจ็ดนะครับ เขียนผิดนะครับเขียนผิดเสมอเจ็ดนะครับแพ้สี่มีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนส่วนเลบานเต้ครับอยู่ บวยนะครับอันดับยี่สิบเลยนะครับ แข่งสิบเจ็ดนัดเท่ากันไม่ชนะใครเลย นะครับเสมอแปดแพ้เก้านะครับมีอยู่ แปดคะแนนนะครับดูทรงปีนี้ไม่น่ารอดตกชั้นนะครับนะนะครับไม่น่ารอดนะครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ แฮนดิแคปนะครับ เรทแรกครับเปิดมาที่ราคาปอนะครับนะน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ เรทที่สองราคาไหลลงอยู่ที่ราคาเสมอนะครับนะน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับ นะราคาเวอร์เรทแรกครับสองลูกควบสองลูกครึ่งเรทที่สอง สองลูกครึ่งครับไหลขึ้นนะครับนะ นะครับ ราคาเสมอนะครับ เรทราคาเวอร์ถือว่าสมดุลนะครับนะ น้ำทีมเยือนนะครับน้อย ศูนย์จุดแปดเจ็ด เองนะครับคู่นี้นะครับนะถ้าดูจากสถิตินะครับได้หลายอย่าง นะครับนะ ทีมเยือนก็ผลงานดีนะครับนะเชียร์ไปครับทีมทีมเยือนนะสำหรับคู่แรกนะครับนะ ดูคู่ที่สองต่อครับฟูแล่มกับเชฟฟิลด์นะครับ ห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ส่วนใหญ่นะครับห้านัดล่าสุดเจอกันส่วนใหญ่ ฟูแล่มชนะไปสี่เกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับนะ นะครับ ฟูแล่มกับเชฟฟิลด์นี่นะครับนะโอ้โหนะครับส่วนใหญ่เป็นฟูแล่มนะครับนะ ดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของฟูแล่มนะครับนะ ห้านัดล่าสุดของฟูแล่มครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ ชนะหนึ่ง เสมอไปสี่เกมนะครับแล้วเป็นเสมอสี่เกมรวดนะครับนะ นะครับ อ่ะมาดูเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับ ในบ้านก็ถือว่าผลงานดีนะครับนะชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับฟูแล่มนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของเชฟฟิลด์นะครับนะ ห้านัดล่าสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับนะ แล้วสามเกมล่าสุดก็ชนะรวดนะผลงานถือว่าโอเคนะครับดีเลยนะครับ มาดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับ ห้านัดล่าสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูตารางคะแนนครับ ฟูแล่มครับอยู่อันดับหนึ่งครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบสามชนะเสมอหกแพ้สามมีอยู่ สี่สิบห้าคะแนนครับส่วนครับเชฟฟิลด์อยู่อันดับสิบสี่ครับแข่งยี่สิบเอ็ดนัดครับน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดครับ ชนะแปดเสมอห้าแพ้ไปแปดนะครับมีอยู่ ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับนะ อ่ะดูเกมในบ้านครับฟูแล่มนะครับแข่งสิบเอ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับเก็บไปถึงยี่สิบสี่คะแนนครับ ส่วนเชฟฟิลด์เกมเยือนครับแข่งสิบเอ็ดนัดชนะสี่เสมอสามแพ้สี่นะครับเก็บไปสิบห้าคะแนนนะครับนะ ดูที่แฮนด์แคปแฮนดี้แคปนี่ เหมือนจะสูสีนะครับนะ นะครับ rate แรกครับครึ่งควบลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับส่วนเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ครับ rate ที่สองราคาคงที่ครับครึ่งควบลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าหก ครับ rate ราคาว่า rate แรกสองลูกครึ่ง rate ที่สอง <coughs> นะครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะ นะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ ราคาโอเวอร์ถือว่าสมดุลนะครับถามว่าน้ำ เจ้าบ้านเก้าสี่เยือนเก้าหกถือว่าสูสีนะครับบอกตรงๆครับแต่ ล่าสุดนะครับ เจ้าบ้านนะเสมอออกเสมอไปซะเยอะนะครับนะ แต่ถ้าให้เลือกเชียร์นะครับเกมเยือนทีมเยือนก็ดีนะครับทีมเยือนก็ดีนะครับ แต่เจ้าบ้านเขาบอกเลยครับ ต้องเก็บสามแต้มนะครับเพื่อ นะครับรั้งที่หนึ่งเอาไว้นะครับทุกท่านนะห่างจากอันดับสองไม่เท่าไหร่นะครับนะ <coughs> อ่ะไปดูหน้าเว็บก่อนสรุปหน้าเว็บดีกว่าครับดูน้ำก่อนนะครับ ครึ่งลูกเจ้าบ้านเก้าสามอ่ะถือว่าโอเคนะครับแบบนี้ใช้ได้นะครับนะ ครึ่งลูก <coughs> น้ำเจ้าบ้านยังน้อยกว่าเจ็ดหกเยือนแปดหกครับคู่นี้ เชียร์ไปเจ้าบ้านนะครับคู่ที่สองครับนะ อ่ะสรุปครับ คู่แรกนะครับคู่แรก นะครับอ้าวลืมหายนะเหมานะครับอืมอะไรวะเนี่ย เบอร์นะครับเบอร์อ่ะ แป๊บนึงครับถูกคู่ไหมโอเคถูกคู่นะครับ <coughs> คู่แรกครับเชียร์ไปที่บาเลเซียนะครับ ที่ราคาเสมอนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่ ฟูแล่มนะครับนะ ที่ ครึ่งครบลูกเลยครับนะเหมามองนะครับคู่นี้นะครับ ไม่น่ากินกันเกินนะครับนะบอกเลยครับนะ <coughs> ให้นะครับ อ่ะ ให้กดต่ำไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับนะสำหรับคู่ที่สองครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากได้ วี พี นะครับสเต็ป หรือบอลสดเพิ่มนะครับเอาเหมาแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มของเอาเหมาเท่านั้นครับอยากเข้ากลุ่มนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า ได้เลยนะครับวันนี้อาเหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ